วิธีในการที่จะภาวนาไปด้วยทำงานไปด้วยเนี่ยพระองค์ให้ใช้การงานเป็นฐานที่ตั้งได้ก็คือให้ตั้งใจทำงานนั่นเองให้ใจเนี่ยจดจ่ออยู่กับการทำงานนั้นถ้าคนเรามีใจจดจ่ออยู่กับการทำงานเนี่ยงานทางโลกก็จะดีงานทางธรรมก็จะได้ด้วยงานทางธรรมได้ก็คือขณะที่จิตเนี่ยเคลื่อนออกไป ปรุงแต่งเรื่องอื่นอนอกจากการทํางานนั่นคือจิตกําลังไปสร้างภพคือกําลังฟุ้งซ่านออกไปก็ให้ยมรับความเพลินดึงจิตกลับมาที่งานใจเขาจะจดจ่ออยู่กับงานหรือเรียกว่ามีสมาธิตั้งมั่นอยู่กับการทํางานสมาธิแปลว่าความตั้งใจมั่นจิตคนเราจะมั่นอยู่กับการทํางานได้อย่างไรก็คือจะต้องมีสติการระลึกได้กลับมาสติการระลึกได้กลับมาเนี่ยจะมีได้อย่างไรก็ต้องมาฝึกการ รู้ลมหายใจเข้าออกมาฝึกสมาธิฝึกกายยคตาสติการตั้งจิตอยู่กับกายถึงต้องมีการทําสมาธินั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเพื่ออะไรเพื่อฝึกความตั้งมั่นของจิตจิตยมจะทําอะไรก็ตามเนี่ยสมาธิเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องใช้ทุกเรื่องยมจะเล่นกีฬาก็ต้องใช้สมาธิจะตีกอล์ฟก็ต้องนิ่งจิตต้องนิ่งจะนิ่งยังไงในเมื่อจิตมันเคลื่อนไหวตลอดเวลาถ้ายมไม่ได้ฝึกนั้น การทำงานของมนุษย์จึงมีข้อผิดพลาดเพราะใจมันไม่อยู่กับปัจจุบันแค่โยมเดินจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเนี่ยใจไปไหนเราก็ไม่รู้เคลื่อนไปเคลื่อนมาอยู่ตลอดเวลาเลยฉะนั้นพระศาสดาจ,จึงให้คนเราเนี่ยฝึกสมาธิคือความตั้งใจมั่นทันี้ในเมื่อเรายังไม่มีเวลาที่จะนั่งสมาธินานมากนักหรือว่ามีเวลาอยู่นั่งสมาธิที่บ้านสักสิบสนาทีเอ๊อยากจะทําสมาธิระหว่างการทํางานทาอย่างไร ครูเจ้าบอกให้ใช้สติอธิษฐานการงานตั้งใจทํางานแค่นั้นเองขณะที่โยมทํางานไปเนี่ยใจเคลื่อนไปแล้วไปเห็นเพื่อนนั่งจับกลุ่มสนทนากันอืความอยากเกิดขึ้นแล้วอยากจะไปสนทนาเขาด้วยดึงจิตกลับมาอเห็นอีกวงหนึ่งตั้งกลุ่มนั่งกินกาแฟกันอ่ะจะไปแล้วไม่เอาดึงจิตกลับมาทํางานของเราต่อเนี่ยแค่ตั้งใจทํางานเนี่ยโยมงานเสร็จแล้วก็ละเอียดละออด้วย บางทีเราไม่ค่อยสังเกตว่าแม้ขณะที่เราล่าหนังสือสักหน้าหนึ่งเนี่ยใจมันไปคิดอะไรกันมาเยอะแยะไปหมดถ้าจิตโยมฟุ้งซ่านเนี่ยหนังสือหน้าเดียวโยมพลางไม่จบแต่ถ้าจิตโยมเนี่ยตั้งมั่นเนี่ยแป๊บเดียวล่างปั๊บปั๊บเสร็จจบละเอียดละออด้วยเพราะใจตั้งมั่นสมาธิจึงเป็นสิ่งที่สําคัญมากในงานทุกเรื่องนั้นงานทุกเรื่องใช้สมาธิอยู่แล้วเพียงแต่ใครจะมีสมาธิดีไม่ดีเท่านั้น สมาธิเกิดจากสติการละลึกได้สติคือการละลึกได้จิตที่กําลังเพลินกับอารมณ์ไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยละลึกได้กลับมาที่กายนี่เรียกว่าสติเมื่อสติละลึกได้กลับมาจะเกิดสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่กับกายและถ้าโยมงสามารถทำความรู้ตัวอยู่กับกายให้ต่อเนื่องยาวนานได้เรียกว่ามีสมาธิคือใจตั้งมั่นอยู่กับที่ที่เดียวได้นานๆเรียกสมาธิ นั้นสติระลึกได้กลับมามีสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่ตรงนี้และทําความรู้ตัวให้ต่อเนื่องยาวนานอยู่ตรงนี้เรียกสมาธิเข้าใจมานั้นก็ตรงนี้คือลักษณะของสติอธิษฐานการงานกวาดบ้านรู้ว่ากวาดบ้านล้างจานอยู่รู้ว่าล้างจานเดินรู้ว่าเดินทํากิจการงานใดๆก็รู้กิจการงานนั้นๆไม่ใช่ล้างจานอยู่ใจไปคิดเรื่องอะไรจานหล่นแตกได้ นะอย่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตกับส่วนภูมิภาคเนี่ยก็จะมีอย่างเงี้ยพนักงานจะเผลอเคยชินทำ่ขาขณะที่ไปกดปุ่มโน้นปุ่มนี้ใจไปคิดอะไรมันก็กดผิดอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าเป็นอันตรายถึงชีวิตตัวเองก็มีไฟดับไปค่อนประเทศก็มีนะอะ่าก็วุ่นวายไปกันหมดเลยเพราะใจไม่อยู่กันเ้อกับตัวนั้นสติให้อยู่ปัจจุบันเนี่ยสำคัญมากบางทีเรามองข้ามอ่ ฝึกคนยังไม่ต้องฝึกอะไรมากฝึกให้เขาทำสมาธิฝึกสติการระลึกได้นั่งเงียบเงียบสักห้านาทีสิบนาทีโอ้โหนี่ได้ประโยชน์มหาศาลพระศาสดายังบอกว่าแค่เรามีสติอยู่กับลมหายใจช่วยการเพ่งรับนิ้วมือองค์ก็สรรเสริญและชมแล้วว่าจิตโยมเนี่ยคิดฟุ้งอยู่ตลอดเวลาองค์จึงบอกว่าถ้าพิสูจเนี่ยจเจริญอาณาปานสติแม้ช่วการเพ่งรับนิ้วมือ ค่เอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคําสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบินทบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะป่วยกล่าวไปยายถึงเมื่อกระทําให้มากซึ่งอาณาปานสตินั้นเล่ายิ่งมากยิ่งดีนั้นถ้าเรายิ่งทํามากจิตจะยิ่งตั้งมั่นมากจิตยิ่งตั้งมั่นมากเนี่ยจะเป็นจิตที่มีกําลังด้วยพระศาสดาจะเปรียบเหมือนน้าที่ไหลลงจากภูเขาจะเป็นน้ําที่มีกําลังมาก ถ้ามันไม่ถูกไหลไปตามซอกซอยซ้ายขวาพร้ะในซอกซอยซ้ายขวาเนี่ยพระองค์เรียกนิวรห้ามันคือตัวอกุศลที่จะทำให้จิตเราเนี่ยไม่ตั้งมั่นนั้นนิวรห้าจึงเป็นอุปสรรคขวางกัน้นความเจริญของจิตทำให้จิตเนี่ยถอยปัญญาไม่เกิดปัญญานิวรห้าคืออะไรกรรมฉันทะความคิดไปในทางกามคือยินดีในรูปเสียงกินรสพยาบาท คิดในทางพยาบาทเปลียดเบียนทีนมิทะความง่วงเหงาหานอนอุทธจักกุุจักความฟุง้งซ่านวิจิกิจฉาความสงสัยลังเลนี่ห้าอาการจิตนี้เป็นเครื่องกั้นไม่ให้จิตเกิดปัญญาหรือจิตถอยกําลังนะเป็นเหตุให้จิตถอยกําลังนั้นด้วยความรู้ของพระศาสดาผู้เป็นสัพพัญญูเนี่ยเหมือนเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางจิตเก่งที่สุดในโลกเรื่องอาการของจิตมนุษย์รู้ทั่วโลกาภพนั้น พระองค์ก็บัญญัติเรื่องต่างๆเอาไว้นั้นความรู้เนี่ยที่เรารับฟังมาในชีวิตเนี่ยถามว่าเป็นความรู้จากการบัญญัติของใครทุกคนก็บัญญัติกันขึ้นมาทั้งนั้นแต่บัญญัติของใครที่เป็นอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจํากัดด้วยการเวลาเราถึงกลับเข้ามาสู่พุทธวจนะว่าพุทธวจนะคือคําที่ออกจากปากพระศาสดานะั้นคือมาตรฐานที่ ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเป็นสัจจความจริงตลอดกาลนั้นถึงปูพื้นฐานให้พวกเรารู้ว่าคําพระเจ้าจริงๆเนี่ยมาจากไหนมีที่มาที่ไปไม่ใช่ล,ยลอยๆมาจากอากาศหรือใครก็ไม่รู้พูดนั้นถอยหลักฐานไปจากพระพิดกในปัจจุบันของมหามกุฎมหาจุฬาได้มาจากบาลีส,สามรัฐที่รอห้าธรรมรห้ามาจากของรหนึ่งรเนื้อ 1, รหนึ่งก็มาจากยุคทวารวดี ธรรมเราดีเอามาจากยุคพระเจ้าโศกมหาราชน,นั้นระดับเจ้าแผ่นดินมีการเก็บข้อมูลไม่หมดผู้นําประเทศที่มีสมาธิฐิก็เก็บข้อมูลภูปัญญาของโลกเอาไว,ว้ว่าคนที่มีภูมิปัญญามากที่สุดที่ยืนยันว่าเป็นสัพัญญูแล้วก็บัญญัติต่างๆบอกสอนทุกอย่างไม่หมดแล้วก็ท้าทายให้ตรวจสอบได้ว่าทุกอย่างที่ท่านพูดไว้เนี่ยตรวจได้เหมือนเราตรวจทฤษฎีไอน์สไตน์ใช่ไหมไอสไตน์คิดทฤษฎีไว้เต็มเลย ณวันนี้นักวิทยาศาสตร์ยังเก็บทฤษฎีไอสไตน์มาทําไม่หมดเลยใช่ไหมนั้นแต่ก่อนเราก็อาจจะไม่เชื่อว่าไอสไตน์มีความรู้มากแต่พอเรามีคนมาทดสอบทฤษฎีของเขาแล้วนําทฤษฎีเข้ามาสามารถนํเอามาเป็นผลได้ทุกคนก็รู้ว่าอไอสไตน์เก่งแล้วก็เริ่มสนใจทฤษฎีของเขาก็เหมือนกันพระพุทธเจ้าก็บัญญัติความจริงออกมามันอยู่ที่เราเนี่ย เข้าไปตรวจสอบหรือเปล่าฉันว่าความจริงที่พระเจ้าบัญญัติออกมาเรื่องหนึ่งที่ไม่มีใครในโลกพูดเรื่องนี้ก็คือเรื่องปฏิจจสุบปบาทปฏิจจสุวรรทเนี่ยเป็นอาการของมนุษย์อาการจิตของมนุษย์ว่าจิตมนุษย์เนี่ยจะเดินมายัางไงซึ่งเราเนี่ยสามารถเข้าไปตรวจได้เหมือนโยมไปเดินไปเดินห้างทําไมอยากซื้อเสื้อตัวนี้ไม่อยากซื้อเสื้อตัวอื่นซึ่งเสื้อมีต้องหลายร้อยตัวแหมอยากได้ตัวนี้ อะไรเป็นเหตุปัจจัยของความอยากได้เสื้อตัวนี้มีใครสามารถมองย้อนเข้าไปในจิตตัวเองว่าอะไรเป็นเหตุปัจจัยของการเกิดความอยากตรงนี้ขึ้นมาพระเจ้าบอกว่าความพอใจโยมต้องพอใจก่อนความอยากจะตามมาแล้วก่อนพอใจเกิดอะไรเกิดพระเจ้าบอกต้องมีภสษะต้องมีตาไปเห็นเสือ้อต้องมีเสื้อมาให้ตาเห็นภาษาต้องเกิดก่อนความชอบจะตามมาแล้วตามมาด้วยความอยากซึ่งมนุษย์ทุกคนมีหมด จะเป็นชนชาติไหนก็ตามฝรั่งก็มีความอยากฝรั่งก็มีความพอใจและธรรมชาติจะไหลไปตามอาการนี้ซึ่งสามารถตรวจได้นั้นเมื่อเราเข้าไปตรวจธรรมะที่พระองค์บอกเนี่ยมันก็จะเห็นความถูกต้องและธรรม,มานี้สองพันกว่าปีที่แล้วมนุษย์ก็มีอาการจิตอย่างนี้ผ่านมาสองพันกว่าปีมนุษย์ก็ยังมีอาการจิตอย่างนี้ใครฉลาดในเรื่องอาการจิตของมนุษย์ยมจะเป็นคนที่เก่งที่สุดโฆษณาก็เก่งที่สุด เยมจะรู้อาการจิตมนุษย์ว่ามนุษย์ต้องการอะไรโยมอยากชักจูงคนให้ชอบตรงนี้ยมจะต้องให้เขาได้สัมผัสทางอะไรทางตาทางหูทางจมูกให้เกิดสัมผัสที่ดีมากที่สุดใครสามารถทำชิ้นงานให้เกิดสัมผัสได้ทุกอายตนคะครบได้เนี่ยให้เกิดจินตนาการทางใจขึ้นมาให้เกิดสัมผัสทางกายขึ้นมา อันเป็นสัมผัสที่น่าพอใจเป็นอัศาทาเป็นรสอร่อยของสัมผัสสินค้านั้นก็จะเป็นสุดยอดของสินค้าที่คนจะต้องชอบนั้นมันเป็นอาการจิตของมนุษย์ใครฉลาดในกระบวนการจิตของมนุษย์หนะุกูเจ้าบอกพระองค์เนี่ยฉลาดที่สุดและไม่ใช่แต่มนุษย์อย่างเดียวพรมเทวดาสัตว์อาการจิตจะเหมือนกันทั้งหมดถามว่าสัตว์มีความโรคป่ลงไหมมีทะเลาะก,กันไหมมีกลัวตายไหมกลัว เหมือนกันจิตคนเราจิตเทวดาจิตปมจิตคือขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณลักษณะเหมือนกันหมดเลยกิเลสเหมือนกันมากน้อยต่างกันแค่นั้นอยู่ที่การฝึกฝนตนเองนั้นพระเจ้าเนี่ยเหมือนกับบอกวิธีในการฝึกฝนสร้างศักยภาพความเป็นมุนให้สู่จุดสูงที่สุดสูงที่สุดก็คือไม่ต้องตายต่อไป นั้นคาสอนพระาศาสดาเนี่ยมุ่งเน้นไปที่การพ้นจากความตายว่าทํายังไงจะไม่ต้องตายต่อไป,ประหว่างหนทางที่เดินเข้าสู่ความไม่ตายนั้นเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์ทางโลกอีกมากมายนั้นหนทางที่เข้าสู่ความไม่ตายคือรักษาศีลกายดีวาจาดีทําสมาธิให้จิตดีตั้งมัน่นมีปัญญาเห็นความไม่เที่ยมจิตของคนที่มาฝึกอย่างนี้ก็จะมีความสงบมีความตั้งมัน่นมีความเยือกเย็นมีความสุขุมรอบข้อ เห็นความเป็นอนิจจังเห็นความไม่เที่ยงของโลกมุมมองจะกว้างจะละเอียดการคิดงานภายใต้จิตสงบกับภายใต้จิตฟุ้งซ่านคนละเรื่องกันเลยถ้าโยมคิดเรื่องงานภายใต้จิตที่กําลังฟุ้งซ่านเนโยมคิดไม่ออกแล้วก็ความคิดไม่ไปในทางกุศลด้วยแต่ถ้าจิตสงบพื้นฐานมาจากความสงบแล้วยมน้อมไปพิจาเรื่องใดเรื่องหนึ่งจะทะลุปูพวงไปแล้วก็การแก้ไข ปัญหางานนั้นก็จะเป็นไปในทางกุศลน,นั้นการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันไปได้หลายแบบนะแก้ไขปัญหาแล้วเกิดการเบียดเบียนหรือแก้ไขปัญหาแล้วไม่เกิดการเบียดเบียนรูเจ้าบอกการแก้ปัญหาใดก็ตามอากุศลต้องเสื่อมกุศลต้องเกิดไม่ใช่แก้ปัญหาไปแล้วอกุศลเจริญกุศลเสื่อมบอกว่าการแก้ปัญหานั้นไม่ดีนั้นหลักการที่จะคิดพูดทำก็คือหนึ่งอย่าเบียดเบียนตนเอง สองอย่าเบียดเบียนผู้อื่นสามเป็นประโยชน์ตนและสี่เป็นประโยชน์ผู้อื่นนั้นถ้าใครคิดการแก้ปัญหาโดยให้สี่เหตุผลนี้ครบถ้วนบริบูรณ์ได้นั่นคือสุดยอดของการแก้ปัญหาและจะไม่มีใครสามารถตําหนิการแก้ปัญหาของโยมได้นั้นทุกคนในที่ประชุมเสนอมาทั้งนั้นนะผมอยากจะแก้อย่างนี้แก้อย่างนี้ทุกคนต้องหามุมมองหนึ่งคุณและโทษมีอะไรบ้างทุกวิธีมีคุณมีโทษทั้งนั้น พระเจ้าบอกในโลกนี้มันมีอาัศาธาคือรสอร่อยและมันมีอาทินวะคือโทษไม่มีอะไรที่มีคุณอย่างเดียวมีโทษอย่างเดียวแต่มันต้องชั่งน้ําหนักว่าอันไหนมากอันไหนน้อยวิธีการนี้คุณประโยชน์มีมากแค่ไหนโทษมีไหมวิธีนี้คุณประโยชน์อันไหนมากมีโทษแค่ไหนเอามาชั่งน้ําหนักกันงั้นเราเลือกเดินวิธีนี้ทุกคนจะรู้ไปพร้อมๆกันขณะที่ทําเนี่ยรู้ทุกคนรู้ว่าผลเสียตรงนี้จะมีแต่พอรับได้ ผลดีตรงนี้มากกว่าเอาตรงนี้ทําไปจะไม่มาปกปิดความไม่ดีเอาไว้เปิดเผยทุกคนจะรู้แต่ทุกอย่างไม่มีอะไรที่ทําแล้วมันมันลาบเลื่อนลาบเรียบยไปหมดเราต้องมีผลกระทบบ้างเป็นธรรมดาแต่ผลกระทบอยู่ในระดับที่ยอมรับได้และทุกคนทั้งองคอ์กรก็จะเข้าใจไปพร้อมๆกันอย่างนี้อันนี้คือประโยชน์สูงสุดที่เราจะได้รับมีประเด็นอื่นนะเชิน าจากที่ฟังอาจารย์นั่นแสดงว่าเรื่องของสุจิตอาการสติใช่ไหมัมันเกิดเหมือนการปฏิบัติไปด้วยพอดอีจะถามเราว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องออกจากงานทางโลกไปอยู่อย่างเดียวหรือรอเปล่าออไม่จําเป็นเนื่องจากถ้าเราไม่รู้มรรควิธีที่พระศาสดาบัญญัติเอาไว้เนี่ยก็จะคิดว่าจะต้องออกจากงานทางโลกเพราะเราคิดเกินไปไม่รอบรู้ในบทบัญญัติพระองค์พระศาสดาเคยตรัสว่าคนเราเนี่ยเจริญทั้งสองทางได้ จเจริญด้วยบุตรภรยาข้าทาสกรรมกรทรั์อันเต็นขนาดแห่งบุรุษขนาดเดียวกันเนี่ยก็เป็นผู้จเจริญด้วยศรัทธาจเจริญด้วยการสั่งสมสุตตาเจริญด้วยศีเลเจริญด้วยจาค้าจเจริญด้วยปัญญาคนคนนี้เนี่ยเอาดีทั้งฝ่ายลูกและฝ่ายธรรมได้นั้นไม่ใช่ว่าจะต้องออกจากงานอย่างเดียวโสดาบันเนี่ยยังมีครอบครัวก็ได้สกทา,าคามีบุคคลก็มีครอบครัวได้ละสังโยชน์แค่สามประการ นี่คือความรู้พวกนี้เราเราไม่มีเราไปนั่งจินตนาการเองว่าโอ้โหพระอริบุคคลคงจะต้องสูงสุดเอื้อมมือสอยแต่ไม่เคยรู้ว่าคุณสมบัติของอริบุคคลคืออะไรโสดาบันเนี่ยคุณสมบัติคือสินห้าบริบูรณ์ถามว่าสินห้ายงมียมทํางานได้ไหมได้ทําไมจะทําไม่ได้ใช่ไหมแค่ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในการไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมาใช่ไหมทําได้อย่างที่สองเนี่ยไม่หวั่นไหวในพระรนาตนตรไต มีความเลื่อมใสยอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวทุกคนมีความเชื่อแต่ความเชื่อไหนถูกต้องน่ะคนนี้บอกบูชาไฟาลแล้วแหมเจริญจังเลยคนนี้บอกเดินลงสู่น้ําในเวลาเช้าของวันเย็นนะลัที่ในอินเดียมากมายเป็นพันๆแบบแต่ผู้เจ้าบอกฝึกกายวาจาจิตตามมรรคมงแปดอันนี้แหละคือความจเจริญของชีวิตของโลกของสังคมมันอยู่ที่ภูมิปัญญาใครเนี่ยเข้าไปเห็นความถูกต้องของสัจจะของโลกมากกว่ากัน สัจจะคือความจริงของโลกเหมือนกับว่าถ้าอาตมายกถามว่ากติกนี้มีไหมใช่ไหมนั้นถ้าโยมบอกยมจะว่ามีหรือไม่มีกติกนี้มีถ้าตามาเอาการเวลาเข้าไปจับพันปีหมื่นปีแสนปีล้านปีกติกนี้เหลือไหมไม่เหลือละถ้าโยมเคยเห็นกติกนี้พังโยมก็บอกว่ากติกนี้ไม่มี คำพูดโยมอาจจะถูกในนาคตแต่จะผิดในปัจจุบันเพราะปัจจุบันมันยังมีแต่คำพูดว่ามีก็จะถูกถูกในปัจจุบันแต่จะผิดในนาคตเมื่อเอาการเวลาเข้าไปจับเพราะฉะนั้นสัจจะว่ามีกับไม่มีผู้เจ้าจึงบอกเป็นสุดตรงของความเห็นมันไม่ใช่สัจจะไม่ใช่ความจริงแล้วความจริงจะต้องบอกว่ายังไงก็คือกติกนี้เป็นอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเห็นนะเนี่ยเอาเรื่องง่ายๆอย่างเนี้ยมุมอมองอย่างเนี้ย นี่เป็นมุมมองทางธรรมชาติที่ผู้เจ้าเนี่ยมองแบบมองแบบขาดอ่าเพราะฉนั้นคําพูดของผู้เจ้าเนี่ยพระองค์จึงเรียกว่ามันเป็นสัจจะมันเป็นความจริงความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปด้วยตามกาลเวลาจะเป็นอีกี่พันปีก็ตามอาการจิตมนุษย์ก็ยังเป็นเหมือนเดิมโยมนั่งสมาธิปุป๊บจิตจะเคลื่อนไปปับ๊บเดี๋ยวไปคิดอดีตเดี๋ยวไปคิดอนาคตเดี๋ยวไปสุขทุกพอใจไม่พอใจเดี๋ยวจะกลับมาลมหายใจจิตจะวนอย่างนี้สองพันกว่าปีที่แล้วจิตมนุษย์ก็วนอย่างนี้ สองพันกว่าปีผ่านมาจิตมนุษย์ก็ยังเหมือนเดิมอย่างนี้หลักการทํางานของธรรมชาติจิตกับรูปนามไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาธรรมะเนี่ยถูกเรียกว่าอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจํากัดด้วยกาลเวลานั้นหลักคําสอนต่างๆของพระเจ้าเนี่ยพระองค์ยืนยันว่ามันทั้งหมดเป็นอากาลิโกหมดระดับความดีต่างๆอย่างสินห้าเนี่ยพระเจ้าก็บัญญัติมาตามความจริงว่าท่านเห็นแล้วถ้าคนฆ่าสัตว์รักทรัพย์ประพฤติผิดในกรรม ูดโกโหกดื่มสุราเนี่ยทำมากเป็นปกติทำเป็นปกติทุกวันสม่ำเสมอต้องบอกว่าคติเป็นไปเพื่อนรกก่ำเนิดเดชานุเปกตวิสัยฉะนั้นเมื่อท่านมียานอย่างรู้เป็นสัพพัญญุท่านก็เห็นท่านก็บัญญัติเอาไว้บัญญตัติบัญญตัติบัญญตัติวิบากอย่างเบาของผู้ทําปาณาติบาตคืออะไรต้องบอกอายุสัน้นของผู้อธินาทานคือลายโภคะเสื่อมยมขโมยเรื่อยๆเ,เนี่ยขโมยขโม,ยข,มยของขโมยเรื่อย พอค่ายอมได้มาเดี๋ยวก็เสื่อมไปเสื่อมไปมีอยู่คนผู้ใหญ่บ้านแถวแถวที่ตำบลที่วัดตั้งอยู่ก็ลักษณะอย่างเนี้ปรากฏว่าเมื่อธรรมทินนาทานเรื่อยๆเนี่ยอ่ะเดี๋ยวใช้ชีวิตอยู่อ่ารถชนอีกแล้วอ่าเดี๋ยวลูกไปทําตรงโน,น้นอ่ะเดี๋ยวนี่ป่วยเดี๋ยวมันมีช่องทางให้เสียเงินไปตลอดสรุปแล้วจนเหมือนเดิมมันมีช่องทางให้ซับหมดไป ซึ่งยมไม่รู้อนาคตว่าทรัพย์จะหมดไปเพราะอะไรซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยเราสามารถทําได้ถ้าเราทําความสงบในระดับจตุตฌานคือฌานที่สี่ซึ่งพระเจา้าจะอทีบายไว้หมดว่าจะทําอย่างไรและผลจะเป็นอย่างไรนะแต่ที่ปริหารต่างๆเนี่ยหรือการกําหนดรู้จิตคนอื่นว่าคนนี้กําลังคิดอะไรปรุงแต่งอะไรไม่ได้เป็นตัวช่วยให้พ้นจากแก่เจ็บตาย คนที่ทําอิทธิปฏิหารได้ดูจิตคนน้นคนนี้ได้ก็ยังแก่เจ็บตายอยู่ดีและตายแล้วก็ยังไม่พ้นจากนรกเนเด,ดชานหรือเปรตพิสัยผร้เจ้าจึงไม่ได้สรรเสริญความรู้พวกนี้ยังจัดเป็นความรู้ในโลกที่ยังไม่พ้นจากสังสรรารวัฏเกิดแก่เจ็บตายแต่พระศาสดามาสอนธรรมะที่หลุดจากความตายอิทธิปฏิหารไม่ได้ช่วยให้โยมพ้นจากความตายได้เทวดาพรหมมีอิทธิปฏิหารทําไมต้องมานั่งฟังธรรมะพรธเจ้า ก็เพื่อว่าต้องการที่จะไม่ตายเพราะพรมเทวดาตายแล้วก็ยังไม่พ้นจากนรกในดจฉานเปรตพิสัยนั้นพระเจ้าเนี่ยแจกแจงระบบชีวิตต่างๆเนี่ยไม่ใชใ่โยมเข้าไปอ้อนวอ,อนขอโน่นขอนี่หรือบอกเปรยพิสัยมีสัตว์นรกมีไปกลัวผีไม่ใช่ให้รู้ว่าระบบชีวิตต่างๆเนี่ยเดินไปสู่ความตายทั้งสิน้นแกเจ็บตายหมดทํายังไงจะออกจากความตายได้ มนุษย์ก็เดินไปสู่ความตายไม่มีใครรู้ว่าเย็นนี้เราจะตายพรุ่งนี้เราจะตายใช่ไหมและถ้าจะตายทําอย่างไรจะวางจิตอย่างไรปุจ้าบอกว่าให้เธอมีสติและสัมปชัญญะรอคอยการทํากาละรอคอยการตายนี้เป็นอนุสาสนีของเราสําหรับพวกเธอทั้งหลายงั้นถ้าเราใกล้จะเสียชีวิตปั๊บเนี่ยพยายามเอาจิตอยู่กับกายเข้าไว้พอแล้วทําแค่นี้ตื่นเต้นมาดึงจิตอยู่กับกาย กใจมาดึงจิตอยู่กายเข้าไว้จะแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องสมัยจบเรียนจบมาเดินแถวไปรับปริญญาทุกคนก็ตื่นเต้นหมดขนาดฝึกซ้อมมาแล้วสองสามเดือนพอวันจริงก็ไม่ไวายตื่นเต้นเอ๊เราเป็นคนเดียวปะจับมือเพื่อนข้างหูมือเย็นเจี๊ยบเลยเพื่อนทุกคนมือเย็นเฉียบกันหมดเลยกลัวเดินผิด ผิดทีก็ละเนระนาศเลยผิดกันทั่วไปหมดเลยนั้นทํำยังไงเราก็กลับมารู้ลมหายใจเข้าออกระหว่างเดินแถวเราก็จเจริญอาณาปานสิดึงจิตรู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกสักพักมือเราอุ่นละหัวใจเต้นปกติจับมือเพื่อนมือยงเย็นอยู่เลยมันไม่มีวิธีแก้ทุกเห็นนะแต่คนที่รู้ธรรมะพู้ชุาจะมีวิธีแก้ทุกเครียดมาอารมณ์ขุนมัวฟุ้งซ่านใจหดหู แก้ได้อานาปาณสติแก้อกุศลวิตตกในทุกเรื่องโยม,มาทำงานจิตใจขุนมัวงานก็ไม่ดีละเดี๋ยวก็ทะเลาะก,กับเพื่อนอเดี๋ยวก็ทะเลาะก,กับนายทะเลาะก,กับลูกน้องมันไม่มีความสุขกับการทำงานเพราะมันไม่รู้จักทิ้งอารมณ์เนไม่รู้จักการละนันทินั้นธรรมะเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อองคอ์กรแต่เราไม่รู้จักใช้เพราะไม่ได้เข้าไปศึกษาและไม่ได้นำมาให้ควรพิจารณา นั้นพระาศาสดาเนี่ยสอนง่ายๆเลยให้ละนันทิคือละความเพลินละความเพลินเรื่อยๆยมทะเลาะกับครอบครัวมาเช้ามาทํางานโยนทิ้งปัจจุบันนี้ทํางานก็ตั้งใจทํางานให้ดีหรือมีปัญหากับนายที่ทํางานกลับไปที่บ้านก็ไม่เอาปัญหาไปโยนที่บ้านไอ้ลูกก็ไม่รู้เมียก็ไม่รู้เอามาป่วนเพราะเราอีกใช่ไหมมานั่งทะเลาะกันในครอบครัวอีกก็เพราะไอ้เรื่องงานไม่รู้จักทิ้งอารมณ์เนีย เก็บอารมณ์ไว้เรียกว่าจิตกูกติดกับอารมณ์ด้วยน่านแห่งความเปินไม่ยอมละนันทินันทิแปลว่าความเปิดพระศาสดาให้ละนันทิพระองค์บอกว่านันทิขยาลาคขโยเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะราคะคือความพอใจราคะกยานันทิขโยเพราะความสิ้นแปลงความพอใจจึงมีความสิ้นแปลงความเปิน นันที่ราคะพยาจิตตังสูวิมุตตันติวุจติเพราะความสิ้นแปลงความเพลินและความพอใจกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วได้ดีนั้นมัควิธิเนี่ยแค่รักความเพลินเนี่ยแก้กิเลสแบบหยาบๆได้ทุกเรื่องจนกระทั่งจิตหลุดพ้นเลยเป็นมัควิธีเดียวที่ไม่ต้องเปลี่ยนวิธีอะไรเลยคอยรักความเพลินไปเรื่อยๆรักความเพลินรักความเพลินขณะที่รักความเพลินจิตยมจะกลับมาอยู่ปัจจุบันทันทียมทางานอะไรก็คือตั้งใจทํางานปัญหาอะไรอดีตอนาคตทิ้งไปก่อนไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดตอนนี้ คนคนนั้นก็จะมีประสิทธิภาพในการทํางานสูงสุดณเวลานั้นใช่ไหมแค่นั้นเองเรื่องง่ายๆเรื่องจิตนี่สําคัญที่สุดถ้าทางทาหารเขาจะเรียกว่าอํานาจกําลังลบที่ไม่มีตัวตนอํานาจกําลังลบที่มีตัวตนเนี่ยกําลังคนเนี่ยคนปืนอาวุธยุธโทโธปกรณ์เนี่ยแต่อํานาจกําลังลบที่ไม่มีตัวตนที่ทําให้กําลังเนี่ยมันหมดสภาพไปเลยจดหมายจากทางบ้านอย่างเนี้ยขวัญกําลังใจทุกเรื่อง พวกเนี้ถูกนายดา่าหมดแรงลบเลยนะอ่ามันเครียดอจิตใจเรื่องของจิตใจเพราะฉะนั้นแม้แต่ในยุทธศาสตร์ในการลบเขายังต้องคํานึงตรงนี้ไอ้จดหมายจากแนวหลังนะต้องถึงเพราะนั้นกําลังคนจะมีกําลังใจไม่งั้นก็หมดแรงมีปืนแต่ไม่มีแรงหญิงคิดมากเครียดเรื่องโน้นเรื่องนี้ลบก็แพ้ใจมันไม่คืกเขิม นั้นเหมือนการการทำงานทุกเรื่องเนี่ธรรมะเป็นยาที่จะช่วยได้ช่วยให้จิตใจสบายดับทุกได้อะเยอะพอดับทุกได้ปุ๊บจิตมีความสุขโยมทำอะไรก็มีความสุขทำงานก็ทำงานอย่างมีความสุขพรูเจ้าจะเรียกว่าองค์กรนั้นเนี่ยมีการมองดูกันและกันด้วยสายตาแห่งความรักเข้ากันได้ดุดน้ำนมกับน้ำนั่นคือความสามัคคีของคนในองคอ์กรซึ่งมันหาได้ยากแต่ถ้าองคอ์กรใดมีองค์กรนั้นจะเจริญที่สุด เป็นธรรมะที่เป็นไปเพื่อความเจริญไม่เสือ่อมพระเจ้าชาติศัตรูจะไปตีแคว้นวัชีส่งพรามคนหนึ่งมาถามผู้เจ้าว่าถ้าจะไปตีแคว้นวัชีจะตีแตกไหมผู้เจ้าไม่ตอบผู้เจ้าไปถามป้านนท์ว่าอานอนท์เจ้าวัชีเนี่ยยังมีวัชีธรรมเจ็ดประการอยู่ไหมพรานนท์บอกว่ามีถ้าเจ้าวัชีมีวัชีธรรมเจ็ดประการไม่มีประเทศไหนตีเมืองวัชีแตกได้ตัววัชีธรรมเจ็ดประการเช่น มันประชุมกันหนึ่งนิดประชุมกันให้มากพออยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่เขาหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้นโยมต้องมีการประชุมกันหนึ่งนิดประชุมกันให้มากพอเห็นนะเมื่อมีคิดแล้วให้เริ่มทําพร้อมกันเลิกทําพร้อมกันเคารพในผู้